สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตอยู่บนสะพานข้ามคลองแสนแสบนะครับ จะพามาดูความคืบหน้าและบรรยากาศบริเวณแยกลำสาลีนะครับ จุดที่มีการเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสามสายนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ ซึ่งเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าบริเวณแยกลำสาลีแห่งนี้จะมีรถไฟฟ้าถึงสามสายได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่จะมาบรรจบกันยังบริเวณนี้นะครับ โดยขณะนี้ที่มีการก่อสร้างอยู่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ที่คืบหน้าไปกว่าร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ เมื่อสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ และคาดว่าจะมีการเปิดให้ใช้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รวมทั้งรถไฟฟ้าสายสีส้มซึ่งเป็นสถานีใต้ดินที่บริเวณแยกลำสาลีแห่งนี้นะครับ ก็คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนั่นก็เป็นคำกล่าวของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ได้ออกมากล่าวก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามีการดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆ และก็มีการก่อสร้างดำเนินงานไปได้เร็วกว่าแผน เพราะฉะนั้นก็จะมีการเอ่อเลื่อนการเปิดใช้บริการให้กับประชาชนเร็วขึ้นครับ หากไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ไซต์งานก่อสร้างต้องหยุดอีกก็อาจจะสามารถเปิดได้ตามคาดการณ์ที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวไว้นะครับ เมื่อมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เราเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับ เสร็จเมื่อไหร่ รวมทั้งรถไฟฟ้าสายสีส้มที่อยู่ระดับใต้ดิน อีกทั้งในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาด้วย เสร็จเมื่อไหร่รวมกันตรงนี้ก็จะเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีความคับคั่งและมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้นด้วยครับ บ่ายวันนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีรถสัญจรไปมาแยกลำสาลีตรงนี้ค่อนข้างพลุกพล่านนะครับ ก็อาจจะได้รับผลบ้างจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆ และคาดว่าเมื่อมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆเสร็จแล้ว ก็จะทำให้การสัญจรตรงย่านลำสาลีแห่งนี้สามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ แน่นอนว่าการมีรถไฟฟ้าถึงสามสายที่มาบรรจบกันตรงบริเวณแยกลำสาลีแห่งนี้ ย่อมเป็นผลดีอย่างแน่นอน ต่อการเดินทางไปมาในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเดินทางเชื่อมต่อไปยังกรุงเทพมหานครชั้นใน ฝั่งตะวันออกก็ตาม หรือจะเดินทางไปฝั่งตะวันตก ฝั่งศูนย์ราชการอะไรฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เดินทางไปมาระหว่างกันในกรุงเทพมหานครได้สะดวก ในภาพเราก็จะเห็นบริเวณสถานีของรถไฟฟ้าสายสีส้มที่กำลังเร่งสร้างอยู่เหมือนกันกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงบริเวณแยกลำสาลีตรงนี้รถไฟฟ้าสายสีส้มยังเป็นสถานีระดับพื้นดินอยู่นะครับ เมื่อรถไฟฟ้าสายต่างๆที่แยกลำสาลีแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตการเดินทางและการอยู่อาศัยของพี่น้องบริเวณลำสาลีดีมากขึ้น เพราะไม่ต้องเจอปัญหารถติดที่ลำสาลี สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปด้วยสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่แยกลำสาลีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ